เฮ้ยโอเคแม่บอกถ้าชาตินี้ได้พอแม่โอเค <laughs> แต่ว่างานวันนี้ของเราวันแรกนะคะต่ายอรทัยเต็มโชว์พรุ่งนี้เราจะเจอกับใครบ้างอ่านะคะมีใครอีกหลายๆคนนะคะที่วันนี้ไม่ได้มีโอกาสมาแต่ชมไลฟ์ผ่านทางแฟนเพจต่ายอรทัยอยู่นะคะเราส่งข่าวทุกคนนิดนึงวันนี้พบกับต่ายแต่พรุ่งนี้จะเป็นคิวของน้องการทัศนะนะคะแล้วก็วันที่สิบหกเนี่ยจะเป็นน้องแซคชุมแพนะคะอ่าฮะเอาก็รอก่อนสิยังไม่ถึงคิวนะตกใจหมดแล้วก็พูดผิดนะคะพรุ่งนี้น้องการทัศนะนะคะแล้วก็สิบ สิบหกเนี่ยน้องอ่าน้องแซคชุมแพนะคะแล้วก็สิบเจ็ดเนี่ยใครคะเสียงไหวใช่คุณไผ่พงศธรเออ <laughs> โอ้ยแล้วก็วันที่สิบแปดนะคะวงมหาหญิงจะมาส่งมอบกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็ค่ำคืนสุดท้ายค่ำคืนสุดท้ายจำได้ไหมเอ่ยค่ำคืนสุดท้ายเดี๋ยวนะเราก็หันหน้าหันหลังมีวงดนตรีนะ